กินผักด้วยเก่งมากเลยสองพี่น้อง เก่งที่สุดในโลกเลย
กินให้หมดนะ
เอ้ยใครมาบังพัดลมว่า
กินผักด้วย
ผิดใช่ไหมนี่
<laughs> สิทธิ์บังพัดลมนี่หว่า
อยากกินมาละสลัด
กินผักกินผักอู้
ลองกินผักเบิ้ง
สองพี่น้องแข่งกันกินผักแล
ผักก็ได้กินได้นะ
้ว
บ่ได้ซื้อแตงกวามาใส่เลยแม่
อู้ อู้
ได้เลยครับ
ไม่สนใจแมง แมลงตำข้าวเลย
ไอ้เหี้ยทำไม
แซ่บบอ
ยังเห็นในตัวทำไมวะ ไม่รู้
BUABAN แซ่บบอลูก น้องเหนือกินให้หมดนะครับ
เอา
ฮะ
ก็ไม่เห็นหรอ
โอ้โหดู BUABAN กิน
เอาให้ลูกก็ได้
เป็นเสีย ถึงไงสุดท้าย
น้องเหนือกินให้หมดนะลูก
นั่ง ครับเชิญคุณมานั่งตรงนู้นเลยครับ
ว่ากินหนึ่งปลาบ่
ปานี่มันหายไหม
กำลังหนึ่งเลย ตอนนี้อยู่ในหัวก็หายดอก
โอ้
เอาให้เนื้อ
เอาสายเอ้ยยืดชิดไหม
เอาให้เนื้อ
อะไรนั่งเนี่ย
โอ้เรียบร้อยไปบุยเด้อ
เหนือ
มานั่งทางหลานน้ำคนนึงละ
มันเห็นมัน
มานั่งนี่คนนึง
นั่งแล้วคุณไปเลย
ยายานี่ตัวนี้ตัวนี้
นี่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 คอนเจ้าของนี่อยู่นี่
ของใครของมัน โอ้ย สีสุดหนาว
มากอกในลงหัวน่ะ
จังไรเนาะกินเป็นมะเนื้อผัก กินแล้วล่ะเดี๋ยวต้นไหนจะพัด
เอาน้ำถือน้ำได้เซถือน้ำแน
บ่มีพริกดอกกินได้
่
ลองกินดู
เดี๋ยวมันจะเครียดมันจะเครียด ตั้งนี่แหละ พอแล้วกินหนังก้อนกินหนังก้อนอ้าวโอเคโอเคนะว่าเราเครียดซ้ำ กินเข้าไป
อยากเรียน
ผมมาเล่นแล้วนะฮะ
เอานึ่งปลาไหมซุปยังแม่ ซุปแล้วปลา
มาให้พ่อมาให้พ่อมา
ไอพอกินนะพอกินนะ เฮียเฮียไว้
อ่ะ
เดี๋ยวไปอาบน้ำ
มาให้พ่อกินมา
เอาพ่อวางไว้เด้อ
อิ่มแล้วกินข้าวกินข้าว
ช้อนรู้ใส่ลูก ถ้าเราล้นไปตั้งไหนข้างล่างเหรอ
วันนี้น้องเหนือไปอยู่นะฮะไปขี่ช้างขายผลไม้กับพ่อ
ตาเอาแล้วเตะตาเอา อ่ะ
เรื่องสีช้างเหรอ
รอบขี่ช้างวันนี้ แซ่บบอสองหนุ่ม ขี่สั่งขายผลไม้เนาะ
ไงวะ
เราเอาขนมปังปิ้งให้ว่ากัน
ขึ้นตั้งสั่งเลย ขึ้นตั้งสั่งอะไรสดขายเลย
เอ๊ะ
ผักสูบท่านผักเอา
มิติใหม่แห่งการขายผลไม้ออนไลน์
โอ้
เป็นไงบ้างผัก
เอาหันมา
กระโดดตั้งสั่งย่อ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 งไปมา
เดี๋ยวขอพริกก่อนเอา
เฮ้ย
วาง
ปลานี่หลามไหมเอาถามว่าเลี้ยงต้องไหนเนี่ย
เรื่องเลยบอก
เรื่องสองตัว
อย่าให้เสียไอ้กูจักหอดเด้อฮอน นี่เอา
ข้าวผัดน้องเหนือจะทานเร็วกว่าข้าวขาว
ปลา
ปลา
เป็นลูกปลาอยู่
ส่วนน้อง BUABAN เนี่ย
มัก
กินเบาๆเลย
โอ้ยปลาอยู่บ่ค่อยกินกินปลาคอ ลูก
พ่อสิงขี่เจเอมมี่เหรอคะเดี๋ยว FC รอดูได้เลยครับ 11 นาฬิกาของวันนี้นะผมจะขี่ช้างไลฟ์สดขายผลไม้
เป็นไร
ครั้งแรกที่มัน
ครั้งแรกเลย เป็นครั้งแรกแล้วก็ครั้งแรก ในประเทศไทยเลย
ได้ครั้งเดียว
<laughs>
เออน้องเนยกินผัดผักนะ
มืออื่นขี่ช้าง
กินน้ำก็ได้เอาข่อยบ่ละ
มือฮื้อขืนลังค่าไล่ เอา
เอา
<laughs> ตกใจบ่ลูก
เก่งแต่ว่าตัวน้อยๆนะโอ้เทียมเฮียเหมือน ใส่ปากได้ลูกใส่ปากนะ อุ้ยเก่งเก่งเก่ง
FC ก็อย่าลืมไปดูนะฮะ ผมจะไลฟ์สดใน ช่อง FADSIAM นะครับ ช่องนี้แหละ เวลา 11 นาฬิกาครับ
เราจะต้องปังปิ้งกัน
บอะไรเฟซบุ๊กหรือเปล่า
ฮะ
บอะไรเฟซบุ๊ก
Facebook เดี๋ยวปล่อยสักเดือนหนึ่งก่อนถูกปิดกั้นอยู่
ไปยัง
ครับครับครับเอา ใครเดิน มีกลาง บ่มีบ่มี
ลูกกาดีๆเด้อ ดีก็เก่งก็เลือกปลาบอก
แม่
อย่าเล่นอย่าเล่นบัวเล่น
มันมีการของฝันหน่อย
บ่มี
เออแซ่บ BUABAN กินอร่อยมากเลยฮะ
เกี่ยว
เนื้อ
แม่แม่
เออคือเดี๋ยว
รอชมเยอะนะคะ เอ็นดูBUABANกินเองเก่งที่สุด
เอายังลูก
อยากกินของเขาคนนี่
กินเลยมันลองดูลูกลองเลย
เนื้อเนื้อ เออ
เตรียมหนาละ
เลือดร้อนหน่อยนะบอกเลือดร้อนหอนเนื้อเนาะ
เออ เออ แสดงว่าน้องเหนือชอบกินข้าว
ผัด
มีหน้ามีหน้า เอาอีกวะลูก
เอาอีกวะละ
เอาอีกวะเหนือ
ไม่พ่อเหรอ นะ เยอะอยู่แล้วก็ดื่มนมไหม
พี่เหนือจะหมดแล้ว
นมในตู้เย็นก็มีเอาขนมปังวะ
เอาขนมปังปะลูก
ใส่กล้วยไหม
ฮะเหนือ กินขนมปังปะลูก ขนมปัง
ว่าเอาหัวเลย
ว่าเอากล้วย
ไม่เอากล้วย อันนี้ก็ถึง
ขนมปังไม่เอากล้วยครับ
เอาถึงราดเอาเอง แต่เขาไปเอาออกก่อน
เอาไปแข่ง
ตัวนี้ลดน้ำหนักได้
ปลาเขากินแผ่นบนก่อนมันจะไหม้อีกอันนึง
อะไรข้าวเลย
พี่
แล้ว
เสียบเสียบเสียบอะไร
คนนี้
ครับ
มันอะไรเนื้อ
อืม
บ่ได้ซื้อนั่นยูชิล่ามา
อยู่ไว้
ทั้งหลัง
ช็อกโกแลตบ่
หน้า ข้างหน้า ขะน้า
โอ้เก่ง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 โอ้คือตลอดเนาะ
เก่งมากเลย BUABAN เก่งมากเลย
ไม่ต้องป้อนเข่าแล้วหรอก เก่งทุกคนเลยบ่นี่ เป่าเออเป่าซะลูกเป่าซะเป่าซะแม่บ่ว่าดอกเป่าซะ
เป่าเป่าเป่า
ใครมาถึงปากลูกใครล้นแล้วลูกใครล้นมันออกจากปากแล้ว
ใครมาถึง
บ่มืนตาเลย
เอาเนื้อลูก
อะไรไม่มืนตา
ลูกเอา
เอานมมากินด้วยนะ
อีหยัง
เอาพัดออกเด้อพัดมาได้กินเด้
สิกินคือเขาทำไม
อยากกินแค่หรอ
อยากกินคือเขา
เอาไหนเนี่ย
บ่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 ให้ตัวกินเขาดีแล้ว
กินข้าวเสร็จกินกล้วยนะ
ครั้งแรกที่เห็นน้องเหนือทานข้าวเสร็จ
ป้าเอาถ้วยมาดิจะตอบปอกกล้วยให้ลูก
ก็มันหิว
เออคนมันหิว
แม่นบ่จอย มันเมื่อวานคือบ่หิวกินหยัง ย่ำหิวกับมี่ย่ำบ่หิวกับมี่
แล้วแต่อารมณ์
ย่ำหิวก็กินหลายๆ
ดูครับ BUABAN กินได้เลอะเทอะมากเลย
พ่อเอาเนยเค็มไหม
เออ สุดยอด
ถ้ากินหอยกินอันนี้ด้วยมันจะได้มีพลัง สูง
ใส่ก่อน
แซ่บปะ
ฟังนะพี่
ไม่ได้ซื้อแยมมาไว้ให้เนาะ
BUABAN กินผักเป็นด้วยเก่งจังเก่งครับเขากินเก่งมากนะน้อง BUABAN เนี่ย
เป็นคนกินเก่งเลยแต่บ่อ้วนเนาะ นี่อีกแบบหนึ่งพ่อกินให้หมดหน่อย
ไอ้บุลูก ไอ้อีกวะขนมปัง เอาเสกกินเลยเสก <laughs> มีการกินแล้วไปให้เขากินอีก
เอาบ่เอา ไป
เสกอ่ะเสกอ่ะ
ไอ้ที่กินมาบอก
กูเบิ่งแล้ว
นี่ไปใส่ เราไม่อยากกินหมูปลาให้ไปเลย
ไม่ใช่นะ
กินเขาละ
กินฟ้าแล้ว
เป็นตึกแรก
เอาเหนือซิมนะเหนือก็ซอส3ชิ้นเนี่ย แอปเปิ้ล กินผักเบิดบ่เรื่องอะไรสิ ไอ้เสกบ่เดี๋ยวน้องสิลูกนะ
มานั่งกับหมูน้องก่อนฟังดิฟังดิฟังดิมานั่งกับหมูก่อน
กินขนมปัง
เอาบ่นี่
เอา
เก่งจังลูก FC บอกเก่งมากเลยนะฮะ
กินกระเทียมนี่กระเทียมลูกกระเทียม
เอ้ากินสวยนะ
โอ้กระเทียมหรือเปล่า ไม่ใช่
ว่าวเป็นหลายคำแล้วบ่าวอเมริกา คุณแป้งตอนนี้เขาพูดได้ สิทธิ์เสกเหนือนะฮะ นั่งกันมูน้องไงลูก
เหนือกินผลไม้น้ำนองนะเหนือ
นั่งกันมูน้องเนี่ย
กินแอปเปิลเป็นหมูนองนะ
เออกินมูน้องไงลูก ทำถูกแล้วให้น้องบัวบานกินเอง นะ เปลี่ยนความสนใจแล้ว พอเห็นพี่เขา
โอ้แก้ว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 
นี่นี่ลูกนี่นี่เอาน้ำนี่อ่ะนี่นี่นี่น้ำลงลาเออ
แก้วมันเหี่ยวไปบ่โอ้ตายลูก
เดี๋ยวกินนมแข็งกันก็
ตายตายตาย
กินนมแข็ง
โอ้เหี่ยวหมดเหี่ยวใส่ดังลูก
เออ
ไปหยังเรียนรู้
แต่เอาแก้วหน่อยเมื่อกี้เดี๋ยวแม่เอาแก้วมาให้แม่ แน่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 เสกก็บอกเสก เด่นแล้ว
สอนมาสอนมา
มันจะใส่อยู่หลังบ้าน
บอกอะไรให้น้องไหม
ไม่ยังถึงเลย
ทำมาจะฝากเที่ยว เด่นแล้ว
อยากเห็นบัวบานน้อยผมสั้นบ้าง อู้
มันชิ้นใหญ่เหรอลูกพ่อหยิบมาดิเดี๋ยวตักให้ พ่อหยิบมา หยิบจานไหม ลูกสิเลนเอามาเขาจะตัดตอนน้อย เด่นแล้ว
สับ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  ตอนใหญ่โพด
ให้ฝึกจับกินเองเนาะ แต่กล้วยเมื่อวานยังตักกินใส่ปากเลย
ดูเหมือนลูกกินมาได้มันค่าข้อนะ
ข้าข้อได้แต่ทำไง กัดเลยลูก
โอ้จิ้มจิ้มเอาไปจิ้มกัน
จะข้าวข้อนะ
นี่นี่เอานี่เอา
จิ้ม เอาไป
เอาลูกเอานี่เอา
แข็งมันแข็งกินกล้วยกินกล้วย
นี่เอา กล้วยเก็บกินอีก จะเสียบแต่ว่าลูกไส้ข่อย
โตสาอยู่แมทเซ็ตเรากินได้
น้องบัวบานจะคลอดเมื่อไหร่อีกประมาณ
สิงหา
สิงหาครับ
ปลายสิงหา
คลอดเดือนเดียวกันกับ เจ้าบัวนี่แหละ อันนี้น่าจะเล่นแล้วใช่ไหม
เต็มตอน
เล่นแล้วใช่ไหม
เล่นกับพ่อได้พ่อ เขาเล่นไปอิ่มแล้วเขากินคนในร้ายเราแหละ หมดแต่สามสี่ช้อนแล้วแหละ
เล่นแล้ว
อันนั้นหนูเติมเข้าไปใหม่เฉย
อ้ามอร่อยไหมลูกดำน้อย เดือนเดียวกันเลยครับ แสดงว่าคุณแป้งเนี่ย ก็จะออกลูกเหมือนกันใช่ไหม เคยไปหา BUABAN ช้างแต่ไม่เจอครูสิงห์ ไอ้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  เล่นแล้ว
เอาออกพ่อเอาออก จักโมงเหรอ
ลูกชายที่บ้าน8 ถึง 9 ขวบยังป้อนข้าวอยู่เลย ยอดผู้ติดเชื้อวันนี้ 4,887 แม่นอยู่บ่ บ่แม่นจ้า เก่งมากรูปหล่อ FC บอก เล่นแล้วนะฮะ
เอาออกพ่อเอาออก
ฮะ
เอาออก
รวมเรือนจำ 3,000 ปาด เสกมือคนติดโควิด 4,000 กว่าคน
แล้ว
อ่อน 4,000 กว่า ปาด
ก็ เจ้าเอ้ยชั่วอะไรนะประเทศนะ
เอาลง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  อ๋อน่าจะรวมเรือนจำ โอเคโอเคถ้าอย่างนั้นเชื่ออยู่ครับเห็นเขาบอกว่าเรือนจำติดเยอะนะฮะ ขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับโอ้ ที่เข้ามารับชมรับฟังอ่ะปัดก่อนปัดก่อนมันตีย้ายมันตีย้าย มาปัดบอกนี้เด้ออุ้มมานี่อุ้มมานี่ อุ้มปัดตรงนี้เด้อ นี่ปัดตรงนี้นี่เออเดี๋ยวพี่เอาสกอตเทปมาดึงออก
ไปเนี่ยไปไปไป
ระวังด้วยนะได้ครับผม ขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะฮะที่เข้ามา รับชม ครับเข้ามา ดูกดไลค์กดแชร์น้องBUABANรับประทานอาหารนะฮะไปแล้วไปหาเล่นแล้ว เดี๋ยว สักครู่ผมก็จะไปบ้านช้านะฮะติดตามรับชม คลิปวิดีโอต่อไปได้เลยนะครับสวัสดีครับ อะไร